ไม่เขาทำไมก็ไม่รู้ อยากนึกถึง อี พี ถัดไปเลย เด็กดูไม่ได้
อันนี้ภาพค้างปะ
เขาหายใจไม่ออกแล้วนะ ติดบั๊กค่ะ
แบบอย่าง
แบบอย่าง อาหนึ่ง มาอยู่นี่เอง เขาหาตั้งนานไม่เจอ
ไปเก็บของแล้วกลับกันดีกว่า
งั้น ถ้าเขามีอะไรสงสัยในหนังสือ เขาถามอาหนึ่งได้ไหม
แล้วจะถามอะไร
ก็ ตรงที่อาหนึ่งไม่ให้เขาอัดไปให้ฟังแล้วไงคะ แบบนี้ถ้าเขาสงสัยเขาจะถามใครได้ล่ะ
โซโยโกะ
ถามเพื่อนเหรอ
จะไปถามเพื่อนทำไม สงสัยอะไรก็ถามอาสิ
มึง
จริงเหรอ เขาถามอาหนึ่งได้จริงๆเหรอคะ งั้น ถ้าเขาอยากลองทำอะไรบางอย่างตามในหนังสือ เขาทดลองกับอันหนึ่งได้ปะ
มากไปละ ไป
อ๋อเดี๋ยวสิ ตอบเขามาก่อน เขายังไม่อยากไป
อย่าดื้อ ไปได้แล้ว อันหนึ่งไม่มีทางที่จะสอบไม่ผ่านหรอก
ไม่มีซีนลุ้นตอนท้าย
นี่สิบประกรณ์นะ
ฟ้าไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้นสักหน่อย
แล้วอะไร
ฟ้าห่วงที่อาหนึ่งติดคุณหนึ่งมากเกินไป
เอ้ย
แล้วยังไง
ถึงจะเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
แว่นมันใสอะรู้ยัง
แต่ฟ้าก็กลัวว่าเด็กนั่นจะชอบคุณหนึ่งขึ้นมาจริงๆ
พูดบ้าอะไรของตัว
มันเปลี่ยนสีได้นะมันยังไม่เปลี่ยนเหรอคะ
ก็ไม่รู้อ่ะ ฟ้าห่วง อาหนึ่งยังเด็กอยู่มาก เกิดซ้ำรอยแม่ไปชอบคนหนึ่งอีกคน
ไม่อยากรับความกดดันแทนอาหนึ่งเลยอ่ะ
เข้าใจที่ฟ้าพูดไหมคะ
โอ้ยหนูไม่อยากเห็นพี่ไม้เศร้าอ่ะ
ยิ่งคุณหนึ่งให้ความเอ็นดูแบบนี้ด้วย คุณหนึ่งจะช่วยฟ้ากันเรื่องนี้ได้ไหมคะ
ไหนว่า energy เยอะไงหนู หนูสมาธิสั้นอะหนูอะ
เราก็จะทำแบบนั้นแหละ
ดีค่ะ ฟ้าจะได้ไม่ห่วง